พี่นาวาเขาประกอบของเล่นวิทยาศาสตร์นะครับ นี่ มี4ชิ้นนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นเครื่องบินนี่อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์
เครื่องบิน
มันมาเป็นชิ้นๆนะแล้ว
แล้วก็มาประกอบเอง
นาวาอันนี้นาวาประกอบเองคนเดียวทุกอย่างอันนี้ที่ยิงลูกบอล อันนี้กล้องส่องทางใกล้ทางไกล ส่วนอันเนี้ย ไม่รู้คืออะไรเริ่มจากเครื่องบินก่อนครับนี่ใส่ถ่าน2ก้อนแล้วเปิดสวิตช์มันก็จะวิ่งได้
กด
นะ
โว้
เป็นไง
วิ่งได้ด้วย
พลังลมพลังลม พลังลมพลังลม แต่จะวิ่งแบบช้าๆให้นาวา
ใช่
ค่อยๆวิ่งไป
มันจะเลี้ยวเอง
เลี้ยวเองได้เหรอ นั่นเป็นไงเป็นไง เป็นไง
เออเลอเออเลอเออเลอ
นี่พอเปิดสวิตช์ปั๊บมันก็วิ่งต่อ
หยุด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 
ปิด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  มานี่เครื่องยิงบอลนี่เปิดสวิตช์
เปิดก่อน
เปิดสวิตช์แล้วตรงนี้มันก็หมุน
อ๋อกระดีดนี่ลูกเล็กไหนดูลูกเล็ก
เอ้า ลูกเล็กไม่ไปต้องลูกใหญ่นี่เครื่องยิงบอลครับแบบนี้นี่
ไปเก็บมาไปเก็บมา
เนี่ยปล่อยไหลเร็วๆดิ แบบนี้แหละมันยิงแบบนี้แหละครับ
นั่น ไปเก็บลูกมาเร็ว
เครื่องยิงบอล นี่ประมาณนี้แหละครับยิงบอลออกไป
อ๋อ
แรงนะตรงนี้เป็นมอเตอร์ล้อก็หมุนแน่
อย่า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 อันนี้มันล้อมันยังหลวมอยู่
นี่ประมาณนี้อ่ะดูอันต่อไปกล้องส่องทางไกลเห็นป่ะว่าหน้าบีมจะอยู่ใกล้
เนี่ย
แต่ถ้ากลับอีกด้านหนึ่งหน้าบีมจะอยู่ไกล เนี่ย นี่ประมาณนี้
เมื่อกี้คืออะไร เดี๋ยวเมื่อกี้
ไปดูในช่องผมดิไปดูในช่องผมดิ
กล้องส่องทางใกล้ไกล
อย่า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 
เอาไปส่องเอาไปส่อง
ทำไมอ่ะ คุณดูในช่องผมดิเดี๋ยวคุณก็รู้
ทำไมบีม
หน้าบีมแบบเหมือนมันมีเอฟเฟกต์
ส่องใกล้ส่องไกลไง
เครื่องบินกำลัง landing
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอย่างช้าๆ
ตื่น
อุ้ยข้างล่างไม่ค่อยวิ่งอ่ะหรือว่าพื้นมันลื่น
ตื่น
ไหว
ตื่น
ไหวเปล่า หรือว่ามันวิ่งต้านแรงลมแอร์
ตื่นทางนี้
เอาไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแบบช้าๆครับ โอ้โหเป็นไงสิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์
เลี้ยวเอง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 
เครื่องบินเครื่องบิน
ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ